สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อุ่มจะแชร์ weekly food routine ค่ะ ทุกคนจะได้เห็นตั้งแต่การไปหาร้านอาหารอร่อยๆ จนไปถึงอาหารที่อุ่มทำเองที่บ้าน ไปดูกันเลยว่าอุ่มกินอะไรบ้างในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
มื้อนี้นะคะก็มีนัดกินข้าวเที่ยงกับพี่แคร์ค่ะ มื้อนี้จะเป็นมื้อที่แบบออร์แกนิกจัดๆเลย คนที่เป็นวีแกนอะไรเงี้ยก็กินได้ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นวีแกนแต่ว่ามาลองกินเพื่อสุขภาพกันดู
ร้านนี้นะคะชื่อว่า Sustina พอขึ้นชั้นสองไปเนี่ยเราก็เจอร้านอาหารเลย ซึ่งในเมนูเนี่ยก็จะมีอาหารออร์แกนิกมากมายอร่อยมากๆ
ของพี่แคร์ก็คือแบบปลาตัวเล็กตัวน้อยมากอะ มัน กินน้อยน่ารัก ของอุ๋มก็คือทอดไปเลยค่ะอุ้ยดูแบบข้าวโพดดีมาก มิโซะนี่ซุปเขาก็ดูดี เฮ้ยเขามีพี่แคร์ ตามรอยยิปโซนะคะ เต้าหู้ก็คือน่ากินมาก อันนี้คือดอกเฟื่องฟ้าหรือเปล่าคะ เขามีแบบดอกเฟื่องฟ้าไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นชามบะหมี่ ก็อันนี้คือชามมันบด ก็คือข้างในเป็นผักเลยเหรอ มีสีแบบ จุดๆ
ในส่วนของเมนูที่ผมกินในวันนี้นะ ก็จะมีเซตปลาซาบะทอดค่ะ แล้วเขาก็ราดซอสผักผลไม้ แล้วก็มีบะหมี่ผักด้วยค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ
จะขายของแบบพวกออร์แกนิกต่างๆใด
อันนี้ก็จะเป็นหวานหวานหอมหอมมันมันๆเป็นตัวเค้ก
อืมถ้ากินสี่ชิ้นก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ
แครอท
ๆอืม
ใช่อิ่มเลยค่ะ
ต้องหั่นเล็กกว่านี้เดี๋ยวเขาแบบอิ่มแล้วไม่ซื้อแล้ว อ๋อเหลือแต่แครอทใช่ไหมคะ นี่เมื่อกี้เขาให้ชิมแครอทเราก็เลยได้แครอทแต่ว่าเบลนี่หมดให้แครเหมาไปแล้วเราอดกิน
เดี๋ยวน้องจะให้ชิมชาด้วยนะคะ โอ้โห
โอ้
ชาชาใบโมโรเฮยะนะคะจะรสชาติคล้ายๆชาเขียวไทย ตัวนี้คือจะมีวิตามินที่เยอะกว่าผักโขมถึงสิบเท่าเลยนะคะ
อ๋อชนค่ะ
ไว้ทานกับอี ไปอันนี้ค่ะ
โดนป้ายยาไหมคะ
กินเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ร้านซานี่ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเครื่องดื่ม กาแฟ มีชาเขียว อุ่มสั่งเป็น dirty ค่ะสำหรับวันนี้
ของสั่งเป็น dirty กลับบ้านโอ้โหแก้วโคตรน่ารัก ถ้าสั่งอะไร
มัทฉะลาเต้ค่ะ
แล้วเราก็มาต่อกันที่ Grocery ค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละทุกคน แต่ว่าพี่แคร์เนี่ย แม่บ้านไดอารี่นะคะ เขาแนะนำมาว่าของที่เนี่ยมันราคาดี
มีซาชิมิเยอะมาก นี่อันนี้ก็สองร้อยกว่าบาท กินได้หนึ่งมื้อ
พาไปดูโซนเนื้อก็คือมีเนื้อหลายแบบให้เลือกมาก แต่ว่าครั้งนี้อุ่มเลือกไม่ถูกเอาไว้ครั้งหน้าละกัน เสร็จแล้ว ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว และตอนนี้นะคะก็เป็นในส่วนของมื้อเย็นแล้ว อันนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักที่ได้มาจากการช็อปซูเปอร์ตะกี้นะคะ ก็จะเป็นกุ้งขาว ก็เลยคิดว่าจะทำกุ้งพริกเกลือถูกให้มันมีแบบรสชาติเข้มข้นเผ็ดจี๊ดนิดนึง อันนี้ก็คือกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ เอาขึ้นจากเตาแล้วแบบคืนนี้ผมค่อยๆทำเพราะว่ากลัวมันจะไหม้นะคะ ก็น่าจะกำลังดีเลย แล้วก็จะกินคู่กับแกงจืดหมูสับ แล้วเดี๋ยวเอามาปั้นกับวุ้นเส้น แล้วก็ใส่ผักกาดขาว อันนี้ผมได้หัวไชเท้าญี่ปุ่นมาเป็นแบบครึ่งเดียว แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกับหัวไชเท้าไทยยังไงนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันกับเมนูแกงจืดนี้ นี่อันนี้ใส่ผักกาดขาวลงไปแล้ว แต่ว่าอันนี้มันก็ <laughs> เยอะเกินไปหน่อย อืม อืม อร่อย อร่อย น้ำซุปกลมกล่อมดีมากเลยค่ะ อืม อยากกินแล้ว วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ จริงๆเช้านี้ผมมีเรียนโยคะ เดี๋ยวจะไปยิมกัน ก็คือก่อนไปเนี่ยก็จะกินขนมปังก่อน หนึ่งแผ่นทาเนยถั่วแล้วกันแล้วก็ใส่กล้วย แล้วก็ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆเนยถั่วที่เลือกวันนี้มันกินยากนิดนึง มันเป็นเนยถั่ววีแกน มันก็จะ กินยาก ที่แปลว่ากินยาก ไปค่ะ มื้อนี้กินเป็นซูเปอร์เซิร์ฟซึป <laughs> หาร้านที่พร้อมเสิร์ฟอร่อยยากมาก และร้านนี้ก็คือเป็นหนึ่งในนั้น อร่อยอ่ะ อร่อยจริง เมนูนี้นะ จะสั่งในวันที่แบบรู้สึกอยากได้อะไรคุ้มค่านะคะ ก็คือเป็นข้าวผัดบ้านหญิง มีไข่ดาวแล้วใช่ปะ ดูมีปลาหมึก มีกุ้ง ก็แฮม ไส้กรอก เราจำได้ว่ามันมีหมูกรอบด้วยนะ แล้วก็สั่งอันนี้มาด้วย เป็นแบบว่าน้ำซุปกินแบบแซ่บๆหน่อยนะ กับผักหวาน เพราะว่ากินแล้วมันจะแบบมันๆนะคะ แล้วก็มีปลาสลิดเค็มๆ วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วค่ะ นี่เจอน้องอั่งเปาด้วย นี่อันนี้ก็คือทีเด็ดของวันนี้ค่ะ ก็คือมะยงชิดแบบปอกแล้วด้วยนะคะอ่ะทุกคนดูอันนี้คือแบบแช่เย็นมาแล้วกินแล้วแบบสดชื่นมาก เพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะคะ กับต้มยำน้ำใสแซ่บมาก นี่เราสามารถเติมมะนาวหรือพริกเพิ่มความจี๊ดจ๊าดได้ด้วย แล้วมื้อนี้ก็ยังมีค่ะ อีกหนึ่งอย่างก็คือไข่เจียว เป็นไข่เจียวหนานุ่มแก้เผ็ด หนานุ่มมาก นุ่ม วันนี้ก็เป็นวันเกิดของอุ๋ม มื้อเย็นก็เลยมากินพิซซ่านะคะ ที่ร้านเปปปีน่าค่ะ ก็จะทำให้มันดูพิเศษพิเศษนิดนึง ส่วนคืนนี้อุ๋มก็จะต้องเตรียมข้าวกล่องไว้สำหรับกินพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะคะ พรุ่งนี้อุ๋มมีงานที่พารากอน แล้วมันก็หาที่กินข้าวค่อนข้างยากแบบคนมันแน่นนะคะ ก็เลยเตรียมไว้ก่อน สิ่งที่คิดไว้ในหัวเนี่ยก็คือจะทำไก่เทริกิ แล้วก็อันเนี้ยจะหมักทิ้งไว้คืนนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอุ๋มจะเอามานาบกระทะนะ
จริงๆก็ไม่เคยต้มข้าวโพดมาก่อนนะคะ นี่คือครั้งแรก น้องหยอดมากอุ้ยหอมมากเลยอะ กินเลยได้ไหม โอ้ย ใช่หรือเปล่า ต้มก่อนหรือเปล่านะ จะบอกว่าสองฝักนี้สี่สิบกว่าบาท ได้แล้วนี่ เมื่อกี้มีการชิมนิดหน่อย
วันที่สี่แล้วค่ะ อันนี้ก็ตื่นเช้ามารีบทำกับข้าวที่ค้างไว้เมื่อคืน และนี่ก็คือข้าวกล่องของเราทุกคนมันผิดพลาดมาก มันแบบมันไม่ได้เลย มันแห้งมาก ไก่แห้งมาก แล้วก็คือโชคดีที่ได้ขนมปังอีริคเคเซอร์จากพี่มุงมิงนะคะ พี่ที่ร่วมงานด้วย เขาเอาขนมปังมาให้โชคดีมากๆเลย <laughs> กินเสร็จก็รีบกลับไปทำงานต่อ ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในอีเวนต์งานวันนั้นนะคะ เอามาฝากให้ดูกัน เย็นนี้อุ่มได้ข้าวกระเพรากลับมาจากที่ทำงานค่ะ เอามาอุ่นใหม่แล้วก็เบคอนทวิสต์เป็นของที่เหลือเมื่อกลางวัน
เผ็ดแบบเข้มข้นมาก อุ้ยเผ็ดมาก
มันไม่หนำใจก็เลยไปทอดไข่ดาว แล้วก็ย่างเนื้อเพิ่มเพื่อยกระดับกะเพราจานนี้ กินคู่กับน้ำส้มคั้นแล้วก็ปิดท้ายด้วยมะยงชิดฉ่ำๆ
วันที่สี่แล้วนะคะ หรือว่าวันที่ห้า
วันที่ห้าแล้วค่ะ วันนี้อุ่มมากินที่ร้าน Get Fresh นะคะ อยากกินของ healthy เริ่มจากน้ำ Hibiscus คือกินยากมาก ส่วนจานหลักนะคะจะเป็นแรปร้อนค่ะ สไตล์เม็กซิกัน คือผมชอบ hot sauce ของเขามากเลย กินแล้วเผ็ดร้อนกระเพาะไปสักพักนึงเลย ขอลองน้ำอีกสักที อืม แบบกินยากมาก ไม่เข็ดด้วย มื้อเย็นก็จะมีแก้วมังกรด้วยค่ะ อยากได้ผลไม้ที่กินแล้วเย็นชื่นใจ ของคาวก็จะเป็นไก่ทอดกระเทียมนะคะ หมักไว้ก่อน กินกับบะหมี่ผักสำเร็จรูป ตามด้วยผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งก็คือไม่ได้ชิมก่อนเอาขึ้นนะ ชิมตอนเอาขึ้นแล้ว อืม อร่อยแบบ healthy อ่ะ แบบไม่เค็มมากจนเกินไป อุ้ยใช้ได้นะ หอมกระเทียมแล้วก็พริกอยู่ด้วย ให้ผ่านอร่อย มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ เป็นบะหมี่โลฮายะอะไรสักอย่างโลยะยะ แล้วก็ผักสลัด แล้วก็มีไก่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดไม่อิ่มก็คือเติมได้
กินไปดูซีรีส์ไปค่ะวันนี้ วันที่หกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้กินแค่ขนมปังไส้กรอก เป็นขนมปังนมนุ่ม เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะคะ อุ่มมาทำงานที่ห้าง ห้างแตกมากไม่มีที่กินเลย เลยต้องมาหลบกินในห้องที่เหมือนห้องสำนึกผิด ในส่วนของมื้อเย็นวันนี้ก็จะเป็นปีกไก่ยามะจัง อันนี้เป็นปีกไก่ที่อุมาชอบมาก น่าจะชอบที่สุดในบรรดาแฟรนไชส์ไก่ทอดแล้วว่า
เขามีวิธีกินด้วยนะคะ ถ้ากินตามเขาอะวิธีมันจะเป็นอย่างนี้ ดึงส่วนปลายปีกออกมาก่อน กินอย่างนี้เลยอะ อืม รสรส เกือบหมด การกินแบบนี้ก็คือได้เนื้อทั้งหมดเลย ฉ่ำๆ ฉ่ำๆเลยทุกคน ข้อเสียคือมันจะหมดเร็ว
อันนี้เป็นถั่วงอกผัดนะคะ เอามากินแก้มตัดเลี่ยนนะคะ วันที่เจ็ดวันสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้ก็มากินที่ฟู้ดคอร์ทพารากอนนะคะ
เป็นข้าวขาหมูค่ะ ไม่เอา เอ่อ ไม่เอาไส้
มื้อเที่ยงวันนี้อุ่มกินเป็นข้าวขาหมูค่ะ ใส่ไข่ด้วย ราคานี่อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แพงมาก ค่าเช่าที่น่าจะแพงแหละ แล้วก็ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่ปั่นจากร้านบรูซนะคะ ตอนสั่งเราบอกว่าเราอะชื่ออุ๋ม แต่ว่าตอนรับอะเขาเรียกเราว่าคุณอู๋ คืออย่างแมน ช่วงบ่ายก็มีเวลานิดนึง
ไม่กล้าเขียนเลยเขียนต่อหน้า
ก็เลยมาเรียน calligraphy กับพี่นารีนะคะ
ปรมาจารย์ ขึ้นเบาเหรอ จริงเหรอ
เบาลงหนัก
เบาแค่ไหนอะ
เบาก็คือแบบเบาก็คือไม่กด
ไม่หรอ
ใช่ใช่ ขึ้นเบาแล้วก็
ลงหนัก
อารมณ์มันต้องกดกด
แล้วขึ้นเบา
อ่าแล้วก็
ลงหนัก
ใส่น้ำหนักลงไปอ่า
อ่า พี่นาลีผมสอบตกอ่ะ เธอดูของฉัน
ไม่มีความโอ้โหพี่นี่
มันอ่านไม่ออกเลยอะว่าตัวหนังสืออะไรอะ มันเหมือนกันหมดทุกตัวเลยอะ
จะเขียนว่านาลีเหรอเนี่ย
นาลีนี่ไงนาลีเป๊ะไหม เหมือนไหม
ได้ไหมได้ไหม
เออเป๊ะแหละดูว่ารู้ว่าคนเดียวกัน
แสดงว่าพี่นาลีอะเห็นภาพสุดท้ายก่อนเขียนแล้วถูกปะ
ก็ต้องมีประมาณหนึ่ง calligraphy มันเป็นการวางแผนไงว่าแบบเออเราจับตรงนี้แล้วเราจะไปไหนต่อเราจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยอืมจะทำอะไรจะไปไหน
อุ้ยขอบคุณนะคะ นี่
ก่อนจะเลิกงานนะคะ อุ๋มก็ขอเติมไอติมทูโทนอีกสักหนึ่งอัน
อร่อย
มื้อเย็นวันนี้ก็ขอเป็นอะไรง่ายๆค่ะ เริ่มจากทำไข่ดาวก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยกะเพรา รอบนี้อุ๋มใช้สันในไก่นะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งด้วย เผ็ดมาก
มันเก่งจัง อร่อยมาก เป็นไข่ดาวที่แบบเกือบสุกอะทุกคน
และนี่ก็คือ What I Eat in a Week คลิปแรกนะคะ ผมก็ขอฝาก What I Eat in a Week ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ